บูล
เอาครับมาก่อนอื่นต้องสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องผู้ชมทางบ้านรวมไปถึงครับวันนี้นี่ครับกับรายการดีๆครับวัดอมรโอ้โห Open Cup ครับมาโอ้โหเดี๋ยวมาดูครับเดินทางมาถึงคู่ที่3แล้วนะจ่านัทนะ
เอาละครับพี่ยอครับเช็คเรตติ้งผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ 1,500 คนดู
ขอบคุณ
ขอบใจ
ขอบพระทัย
เธอมาก
เอาครับมาเดี๋ยวมาดูครับรักทางด้านทีมงานสมอเรือ
โอ้ ย เฮ้ยตากล้องเป็นไรวะน่ะ
โอ้โหใครวะ
บักเฮงนี่ครับของดีจากภาคอีสานจังไดล่ะจังไดล่ะมึงแดกไปล่ะซกเล็กน่ะเอาแล้วก็บอลออกมาตั้งแต่ขวาหยอดก็มาใหม่กลับมาดีบักเฮงบักเฮงจังนี้จี้จี้แล้วจ่ายมาจังนี้ได้บ่หยอดมาใส่ขวา
เรียบ
แม่บ่ได้เสยแหม
โอ้โหบักแห้งเนี่ย บักคุ้ยหมา
บักพาก
อ๋อบักคุ้ยหมาใส่ขวาหมาบ่แดก
บัก ต้องบอกว่าเจ้าเฮงนี่มีนามสกุลเป็นคนไทยนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮงนามสกุลอะไรรู้เปล่า
เฮงอะไร
คำเป็นรวย
กลวยเป็นลำ กลวย
อ๋
เมื่อกี้เห็นเจ้าที่ตำรวจจะวางกลวยอยู่ไง กลวยเลยเป็นลำไง
อ ต้องบอกว่าทั้งคู่ในปีนี้ล่ารางวัลไปไม่ต่ำกว่า2 ล้านเลยทั้งคู่แล้วก็กู้
เก้า
ไอ้เสา
บัดซบ
ไอ้เสา
บันไล
ไอ้เสา
เวล
บังนาน
เป็นคนดีและครอบครัวมีวินัย
โอ้โห บังนานอะไรนะ
เป็นคนดีและครอบครัวมีวินัย
ใฝ่เรียนรู้ควบคู่คุณธรรม
ไอ้เหี้ยเหมือนอยู่โรงเรียนไงไม่รู้นี่แหละครับมาเอาครับมา
โอ้โห ในธีมของคริสต์มาสอยู่
โอเคแล้วเราที่ก็มาที่เฮงเฮงไปแล้วเว้ยเฮงเฮงคำเป็นรวยกระชากมาจี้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 ทันหรือเปล่าสำหรับไทยถาวรสมอเรือพิฆาตจากพัฒนครศรีอยุธยาจี้ขึ้นมาแล้วพับ
เฮ้ย เฮ้ย
กู
ยังอยู่ มึงที
กูที
มึงสองที
กูสองที
นี่แหละครับยังเท่ากันครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเพราะว่าสกอร์พวกเขายังเสมอเสมอกันอยู่
เอาแล้วครับมาตอนนี้ทีมงานแก้ไขให้แล้วนะต้องขอประทานอภัยสะดุดเพราะอะไร
พี่จี้ผมก็จ้ออย่ามาซีเหล่งเว้ยนี่แหละครับอย่ามาเบาเว้ยอย่ามามองหน้าอย่ามาเบาเดินต่อยังไงครับเช็คหยอดสุต่อสู่เด๋แล้วตัวนี้ใส่ขวาเรียบ
เรียบ
ยังอยู่
เยอะโอ้โหเอาแล้วบุญนำใส่ขวาลองดูจังหวะนี้พอรสปตอย่างท่านเจ้าเฟรมยุทธศิษย์จัดเมืองครับปัดทิ้งออกหลังไป
โค้ชเฟียสไปไหนวะเนี่ย
โค้ชเฟียสเหรอ
โอ้โหโค้ชเฟียสกีฬาเลยนะ
โอ้โหใช่
โอ้โหนี่หนึ่งเนี่ยได้ดูบอล
สอง
ได้ดูแข่งเรือแบบพวกเราเนี่ย
ออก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 
ไอ้คาน
บัตรซบ
ไอ้คาน
บันไล
บังนาน
รักครอบครัวมีวินัยใฝ่คุณธรรม
โอ้โห
มากับเมียวันนี้มากับเมีย
อ๋อวันนี้มากับเมีย
ถ้าไม่มาอีกกับเมียเนี่ยเล่นได้
เมียคนไหนอ่ะ
เมียคนเดิม
อ๋อวันนา PSL
วันอ๋อวันนา
ไอ้
ธีรพงษ์เสรีครับจับขยับเจอกันได้โอกิติคุณอดีตนักเตะนักกีฬาจากปาจีนให้มานพเนตรไปแล้วเว้ยแล้วมา
เฮ้ย เฮ้ย คิ
กู
Go
กู
go
ไอ้คิง
ศรีหนาถ
นี่แหละครับมาศรีหนาถอดีตนักเตะนักกีฬาจาก SCG เมืองทองธานี
นี่แหละครับอดีตเยาวชนทีมชาติไทย
โอ้โหไอ้หนุ่มหัวแดง
บางถามว่าเขาคือคิงอะไร
คิงกะ
กระทวย
กระทิง
โอ้โหเยอะเบลอเบอเทอร์เลยนะ
มึงก็ขยันให้กูผวนนะครับต้องรอสยนวสัญญาณนกหวีดจากพตสท่านผู้ตัดสิน
ครับ
รอสักครู่นะจ๊ะ เอาครับเดี๋ยวดูครับมา โอ้วันนี้ต้องบอกว่าค้างเยอะค้างบ่อยนะฮะสัญญาณเน็ตเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหผู้ชมเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาสนามค่อนข้างเยอะต้องขอประทานอภัยนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนค่ายแป๊บนึงนะฮะโอ้โหตอนนี้นะฮะ
ฮะ
โอ้รอสักครู่รอสักครู่น่าจะมาแล้วล่ะ โอเคขอบคุณมากเนี่ยคุณโอชักจี้ด้วยเอาครับยืนอยู่ที่บอลครับเจ้าคิงศรีหนาถ อดีตนักเตะนักกีฬาจากเมืองทองธานี นี่แหละครับมาอดีตเยาวชนทีมชาติไทยแล้วใส่ขวา
เรียบ
พับ
เฮ้ย
โก ฮิกาดาช
ฮีกาเดชาย
ู ฮิกาดาชู
ฮีกาเดชูจ้าจ้าชูชูจ้าจ้าชูจ้าจ้าชูชูจ้า
เฮือ
มาเลย
มาแล้ววะ
เอามาเลย
มาแล้ววะ
นี่แหละครับมาไทยถาวรรุ่งโรจน์ขึ้นนำแล้วจากการยิงของทางด้านคิงศรีฮันนา
โอ้โหเอาแล้วครับนาอดีตเยาวชนทีมชาติไทยอดีตนักเตะนักกีฬาจาก SCG เมืองทอง โอ้โหใส่ขวาใส่ก่อยใส่ก่อยฉลับแฉลบเป็นประตูให้ทางด้านไทยถาวรครับขึ้นนำทันที
เฮ้ย
เฮ้ย
สุลต่านแม่สอดก็มา
โอ้โหเย็ดเค
นี่ขับรถมาจากแม่สอดมาดูบอลนี่นะ
แกบ้าหรือเปล่าเนี่ย แกบ้าปะเนี่ยจากแม่สอดมาถึงนี่
โอ้โห ฝ่ายจัดปิดลีก2 ล้าน
ฝากไว้ด้วยนักควี
โอ้โหปีหน้าเจอกันแน่
โอ้โห
อยากกันด้านลูกบอลรีโมท เดี๋ยวมาดูครับบอลมาใส่ใจซ้ายจากตำรวจทางหลวง
แล้ว
เฮ้ย
go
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 เฮ้ย go ยังเยอะ
go เฮ้ย เยอะ แล้ว
ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปต่อ
ก็ตำรวจทางเรียบมาแล้วเว้ยสำหรับอาจารย์ดีแล้วครับมาเจ้านิวเจ้านิวว่ายังไงเจ้านิวกิตติไกรขยับพื้นย้อนกลับมามาเทวฤทธิ์ทองคำชม
เอาเลยครับบอลย้อนออกเลยกับตันป
ไอู้ ด้านหลังโวยวายเลย
โอ้โห
เฮ้ยกัปตันปูกัปตันปู
นี่ครับมา
โอ้โหไอเราก็ดูเฮ้ยโอ้โหนี่ ก็ต้องบอกว่าผิดพลาดก็ได้สินะสาวสาว
โอ้โหแล้วเป็นไงพี่ยอก
โอ้เอาแล้ว
อูฟรีคิกอย่างนั้นจะโกเต้ยออกบอลมาที่กำพลกำพลยังไงใส่ขวาเฮ้ย
ครับผม เฮ้ยเรียบ
เรียบ แล้วก็
หลังจากนี้ครับมา อาโลกรแล้วครับมานี่แหละครับมาอาโลกรกาดีอดีตนักเตะนักเรียนจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี
ครับ
นี่ครับมาจะได้ corner kick ก็บริเวณตะกาขวาว่ายังไงก็เปิดยาวๆมาเพ
ปั๊บ
พา
ยังอยู่
ยังไม่ได้ครับแถว2ยังมีอยู่ครับมาวรวัฒน์แสงชัย
แล้วก็
ยัดเข้ามาไม่ผ่านครับแต่ได้เฟรมยุทธศิษย์
2 นาทีสุดท้ายจะเป็นนาทีทองหรือจะเป็นนาทีบาปแล้วออกมาเหลี่ยมนี้เข้าขวาข้างถนัดจัดเรียบ
เรียบ
ยังอยู่
ยัง ยังไม่ได้ครับมาเหินข้ามคานหลุดออกหลังไปครับมาผู้สินให้เป็นลูกตั้งเล่นจากหน้าประตูขึ้นมาใหม่สำหรับด้านยอดทีมจากพระนครศรีอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันวังเอาแล้วผู้สัตย์สิ
วันนี้ผมจะเป็นซานตาคลอส
เย็ดเค
จะตามหาแซนดี้
โอ้โห
อยากจะชิคขี่กวางมากเลยตอนนี้
เคยเจอเห็นกวางเหลียวหลังไหมจ่า
อยากเจอกวางเหลียวหลังอ่ะ
เอเอาแล้วก็หมดเวลาครับ
แต่ตอนนี้หันหลังไปดูก่อน
เจออะไรวะอ่ะ โอ้นี่ไม่ใช่กวางว่ะ
นี่อะไรอ่ะ
นี่น่าจะเป็นช้างว่ะหยอกหยอกหยอก โอ้โหนี่มันตูดหรือกระมังวะเนี่ย
นั่ นขาหรือสาตอหม้อทางด่วนน่ะ
I got so motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, two guap, where that?